หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
Okay, it's rap pack to my pulse flat. We keep it real, no false rap. I got four cars and they all black. Got four bras and they all that. We call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do?
สวัสดีครับ ผมพู่กัน ศุภชิต พ้นเคราะห์นะครับ ปกติผมเป็นคนปากแข็งครับ แต่นุ่มนวลเวลาจูบครับผม
โอ้
ใหม่ครับ
เออ
ต้อนรับเข้าสู่ Take Guy Out Thailand ฮะ
ยิ้มหวานมาเลยอะใหม่อะ
ใช่นะเราใช่นะ โอเค อะไรเป็นเหตุผลที่คุณอยากมาร่วมสนุกกับพวกเราครับ
ก็โสด แล้วก็สาวแล้วก็สวย
ฮะ
ว้า โอ๊ยแต่ผมยาวผมยาว อ๋อแต่ละ
เก่งมาก อย่ายอมแพ้
ยอม ยอม
ดีมากไข่กิ๊บ
ยอมมีคู่แข่งเอาใส่คอนแทคด้วยใส่คอนแทคด้วย
อ่ะ อ่ะบอกเลยว่าชอบสไตล์ของป่านะมาทางใหม่ได้นะโอ้โหคุณเปิดไฟไว้ด้วยเอิร์ธ
ครับ
คนนี้ดียังไงฮะ
เขาบอกว่าเขาชื่อพู่กันใช่ไหมครับ
ฮะ
เออจะเปลี่ยนชื่อเป็นกระดาษนะครับไว้ให้เขาระบาย
โอ้โห
โอ้
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นนะครับผ่านอาชีพการงานของเขาและที่สำคัญก็คือว่าอาชีพของเขาเนี่ยยกมาบนเวทีได้ด้วยงั้นวันนี้ผมขอท้าทายเลยผมขอห้านาที
อืม ห้านาทีก็เอาไปสองหูเถอะค่ะ อะยังไงอะไม่อยากตัดผมฟรีเหรอ
ดับไปสิบสามคน
โอ้ย
เหลือสิบเจ็ดคน
อ่าอ่าอ่า
บี้คุณดับไฟทำไมอ่ะ
บี้เรียนมากรุงเทพใช่ไหมครับแล้วก็เห็นเด็กที่มากรุงเทพนี่แบบน่ารักกันทุกคน
อ่า
แล้วอยู่ยิ่งอยู่ในซอยนั้นนะหอก็อยู่ใกล้ร้านตัดผมอยู่ตรงข้ามหออีก
อ่า
อือหือแน่ๆมาก
มันอยู่ในเขตสุ่มเสี่ยง ไปปิดไฟหนึ่งคนและภัยหนึ่งคนมาเจอเราครับ เชิญครับไปเลย โอ้โห อัปมงคลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณฮะ
ก็ไม่คิดว่าจะรังเกียจอิฟาโลขนาดนี้
อยาก อีพี่อาร์ทิ้งกูเฉยๆก็ได้อย่ามาล้านลานกูได้ไหม
โอ้โหเกิดอัปมงคลฮะ
โอ้เนี่ยพังเลยอ่ะ
ป้ายชื่อสะบั้นหักกระเด็น
โอ้โหไม่คิดว่าอาร์มจะรังเกียจขนาดนี้หอมแก้ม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 
อ่าอ่า
จูบปาก
อ่า
หนึ่ง
สอง
สองสาม